ให้ซิมแหน่ พ่อขอกินไอติมด้วยหน่อย ได้ไหม น้องมาดา ให้ซิมมึงแหน่ มันสิเหมือดแล้วนะ
มันจะเหมือนกันเลย
ให้พ่อซิมหน่อยได้ไหม
มันจะเหมือนแล้วนะเนี่ย
ไหน
มันจะเหมือนแล้วนะ
โอ้ยย่อยย่อยย่อย
เริ่มเหมือนแล้วนะป้า
โอ้ยบ่กินบ่กินมาดาเลียแล้วบ่กินแล้ว
นี่กินทำไม
แซ่บบ่ จักบาทเนี่ย ไปซื้อมาจากบาท
อะ
โอ้ฟันเหรอ โอ้ยย่อยย่อยย่อยมันย่อยแล้ว ฝากกดติดตามหน่อยเร็ว น้องมาดา เร็วๆ เอากาจะกิน ฝากกดติดตามช่องอาริยามาดา